ชาติเชื้อไทย ผ้าไทยของไทยทุกดวง
โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภท สำรวจ เรื่องการสำรวจเพื่อศึกษาปราชญ์ชาวบ้านและปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพร ในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ครูที่ปรึกษาในโครงงาน นำโดย นายสุเมธเทียนอบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาก นางอุไรรักษ์จันสด นางสาวณัฐิยาสร้อยคำ นางสาวศิรินันท์ขุนทอง และนางสาวจินตรามณีสาย
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จากความสำคัญของการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการดำรงชีวิตของคนในชุมชน ก่อให้เกิดเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ทางคณะผู้จัดทำจึงมีความคิดที่จะสำรวจปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยด้านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางคณะผู้จัดทำจึงมีความคิดที่จะศึกษาปราชญ์ชาวบ้าน ด้วยด้านยาสมุนไพรในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จะได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษามาใช้ในการรักษาอาการโรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนของเรา
จุดประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อสำรวจปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สอง เพื่อศึกษาปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพร ในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้รู้จักปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ว่ามีปราชญ์ชาวบ้านด้านใดบ้าง สอง ได้ศึกษายาสมุนไพรจากปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพรในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง อุปกรณ์ หนึ่งจุดหนึ่ง กระดาษจดบันทึก หนึ่งจุดสอง ปากกา หนึ่งจุดสาม ดินสอ หนึ่งจุดสี่ ยางลบ และ หนึ่งจุดห้า ไม้บรรทัด สอง วิธีดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง สำรวจปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี จดบันทึกผลที่ได้จากการสำรวจ สองจุดสอง ศึกษาปราชญ์ด้านยาสมุนไพรชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมจดบันทึกผลที่ได้จากการศึกษา และ สองจุดสาม รวบรวมข้อมูลและสรุปผลการศึกษา ผลการดำเนินงานจากการสำรวจปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ข้อมูลดังนี้ หนึ่ง นายสมดีสุโภ ปราชญ์ชาวบ้านด้านจักสาน สานกระติบข้าว สานหวด สานเปไม้ไผ่ สานแห สานสุ่มไก่ สานตะกร้า และสานไม้กวาด ความสำคัญใช้ในครัวเรือน สร้างรายได้ให้ครอบครัว สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านยาสมุนไพร หนึ่ง ฝางแดง สรรพคุณ แก่นเนื้อไม้ต้มดื่มบำรุงโลหิตขับประจำเดือน สอง มะเขือคืน สรรพคุณ รากแช่น้ำบรรเทาอาการไอ สาม ไพล เหง้าขับลมในลำไส้บรรเทาอาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อ สี่ ฟ้าทะลายโจร สรรพคุณ ต้มบรรเทาอาการไข้หวัดไอเจ็บคอ สอง นายประวัติสาระ ปราชญ์ชาวบ้านด้านจักสาน สานกระติบข้าว สานหวด ความสำคัญใช้ในครัวเรือน สร้างรายได้ให้ครอบครัว ด้านยาสมุนไพร หนึ่ง ขี้เหล็ก สรรพคุณ ช่วยให้นอนหลับ บำรุงร่างกาย บรรเทาอาการท้องผูก สอง แก่นรังแร้ง บวกแก่นแดง บวกแก่นขาม บวกบอระเพ็ด สรรพคุณ บำรุงร่างกายช่วยให้เจริญอาหาร สาม มะขามป้อม สรรพคุณ บรรเทาการไอ ช่วยให้ชุ่มคอ สี่ สมอไทย สรรพคุณ ลดอาการท้องผูก กระตุ้นระบบขับถ่าย
สาม นายเซียงนามดี ปราชญ์ชาวบ้านด้านช่างบั้งไฟ ปราชญ์ชาวบ้านด้านจักสาน สานแห สานข้อง สานตะกร้า ความสำคัญใช้ในครัวเรือน สร้างรายได้ให้ครอบครัว สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้าน ด้านยาสมุนไพร ยานางแดง บวกลูกใต้ใบ บวกใบเตยหอม บวกอ้อยดำ สรรพคุณ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต เจริญอาหาร อังกาบหนู สรรพคุณ คั้นน้ำบรรเทาอาการหวัด มะกรูด สรรพคุณ น้ำมันหอมระเหย ช่วยผ่อนคลายแก้วิงเวียน ชะพลู สรรพคุณ ช่วยเจริญอาหาร แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม ขับเสมหะ สี่ นางบางขันตี ปราชญ์ชาวบ้านด้านทอผ้า ปราชญ์ชาวบ้านด้านจักสาน ไม้กวาด พัด ความสำคัญใช้ในครัวเรือน สร้างรายได้ให้ครอบครัว สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านยาสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร สรรพคุณ บรรเทาอาการหวัด เจ็บคอ บรรเทาอาการโควิด มะเกลือ สรรพคุณ ใช้น้ำดื่มขับพยาธิ ตะไคร้ สรรพคุณ ขับลมในลำไส้ เจริญอาหาร ขับปัสสาวะ บรรเทาอาการหวัด
ห้า นางราตรี สิงห์เชื้อ ปราชญ์ชาวบ้านด้านเย็บผ้าทำหมอนสม็อก ความสำคัญใช้ในครัวเรือน สร้างรายได้ให้ครอบครัว ซ่อมแซมผ้าไว้ใช้งาน ด้านยาสมุนไพร หนึ่ง โหระพา สรรพคุณ ต้านไวรัส ปรับภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ สอง หอมแดง สรรพคุณ แก้หวัดคัดจมูก สาม นางเชือก บวกหินกรวดสีขาว บวกลูกเชือก บวกก้านกล้วยตานี สรรพคุณ บรรเทาอีสุกอีใส และสี่ ลูกใต้ใบ บวกข่า บวกขิง บวกกระชาย บวกหอมแดง บวกตะไคร้ บวกมะนาว บวกมะขามเปียก บรรเทาอาการโรคโควิด หก นางยุพิน ขันตี ปราชญ์ชาวบ้านด้าน นวดแผนโบราณ ความสำคัญ บรรเทาอาการปวดหัว ปวดเมื่อย ทำให้โลหิตไหลเวียนได้ดี นอนหลับสนิท สร้างรายได้ให้ครอบครัว ด้านยาสมุนไพร หนึ่ง ขิงข่าตะไคร้ สรรพคุณ ขับลม จุกเสียด แน่นเฟ้อ เจริญอาหาร สอง ไพล สรรพคุณ ขับลม สาม กระเพราแดง สรรพคุณ ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และสี่ ไพล บวกมะกรูด บวกตะไคร้ บวกขมิ้นชัน บวกใบเตย บวกใบส้มปล่อย สรรพคุณ ทำลูกประคบแก้ปวดเมื่อย
เจ็ด นางเสถียรขันตี ปราชญ์ชาวบ้านด้าน พานบายศรีสู่ขวัญ ความสำคัญ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น สอง มะม่วงกวน ถนอมอาหาร สร้างรายได้ให้ครอบครัว ด้านยาสมุนไพร หนึ่ง ตำลึง สรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด สอง กระเทียม สรรพคุณแก้ความดันเลือดสูง สาม ใบบัวบก สรรพคุณแก้ช้ำใน สี่ พลูคาว สรรพคุณสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายบรรเทาอาการไอภูมิแพ้หอบหืด
แปด นายทองขันตี ปราชญ์ชาวบ้านด้านหมอสูตร ความสำคัญเป็นผู้ทำพิธีพระราหุม ด้านยาสมุนไพร ดอกตำลึง สรรพคุณรักษาโรคผิวหนัง รากตำลึง สรรพคุณแก้ร้อนใน ผักขม สรรพคุณแก้เบาหวาน ลดความดัน แผลอักเสบ ว่านชักมดลูก สรรพคุณช่วยให้มดลูกเข้าอู่ มะกรูด สรรพคุณบรรเทาอาการวิงเวียน บรรเทาอาการเจ็บคอ
สรุปและข้อเสนอแนะ จากการสำรวจเพื่อศึกษาปราชญ์ชาวบ้านและปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพรในชุมชนบ้านบาก บ้านอุดมพร และบ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี พบว่ามีปราชญ์ชาวบ้านจำนวน แปด คนคือ หนึ่ง นายสมดีสุโภ ปราชญ์ด้านจักสาน สอง นายประวัติสาระ ปราชญ์ด้านจักสาน สาม นายเสียงนามดี ปราชญ์ด้านจักสานและบั้งไฟ สี่ นางบางขันตี ปราชญ์ด้านจักสานและทอผ้า ห้า นางราตรีสิงเชื้อ ปราชญ์ด้านเย็บผ้าและทำหมอน หก นางยุพินขันตี ปราชญ์ด้านนวดแผนโบราณ เจ็ด นางเสถียรขันตี ปราชญ์ด้านพานบายศรี และ แปด นายทองขันตี ปราชญ์ด้านหมอสูตร และปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพรจำนวน แปด คนคือ หนึ่ง นายสมดีสุโภ สอง นายประวัติสาระ สาม นายเสียงนามดี สี่ นางบางขันตี ห้า นางราตรีสิงเชื้อ หก นางยุพินขันตี เจ็ด นางเสถียรขันตี และ แปด นายทองขันตี